สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของ เอ ที Farm ค่ะ ปีมื้อนี้ก็เป็นวันที่สามเดือนมกรา อ่าสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ เริ่มต้นปีใหม่ มื้อนี้ก็มีงัวราคาเกษตรกรมาฝากพี่น้องคือเก่าค่ะ เราสิพามาเบิ่งคู่แรกเลยค่ะ คู่แรกสิเป็นแม่ลูกตัวเมียค่ะนี่ แม่ลูกตัวเมีย ลูกสาวอายุประมาณสองเดือนค่ะ ลูกสาวอายุประมาณสองเดือน ตัวนี้นอกต่างๆเลยค่ะจะไล่ลงไปหาแม่ ลงไปลงไป แม่สูงประมาณร้อยสามสิบห้าค่ะ แต่ว่าแม่อ้วนหนาดีค่ะ แม่สูงประมาณร้อยสามสิบห้า ตัวนี้เป็นงัวลูกตัวที่สองเด้อค่ะ ประกันตำหนิทุกอย่างล่ะค่ะ ประกันตำหนิทุกอย่าง ลูกตัวเมีย ลูกลูกสวยๆค่ะ ลูกตัวเมียสวยๆค่ะ สิพามาเบิ่งบรรทัดหลังเด้อค่ะ บรรทัดหลัง หางเป๊ะๆพี่น้อง ตะหนอกใหญ่ๆค่ะ ลูกสาวงามค่ะ คู่นี้เปิดไว้สามหมื่นสองพันห้าร้อยบาทค่ะ สามหมื่นสองพันห้าร้อยบาท ส่งพร้อมส่งทั่วอีสานเลยค่ะ ประกันตำหนิทุกอย่างค่ะ เป็นงัวเครื่องพาเด้อค่ะ เครื่องพาทั้งแม่ทั้งลูกเลย เบิ่งขายาง เนี่ยค่ะ สามหมื่นสองพันห้าร้อยบาทได้แม่ลูกตัวเมีย อ้วนๆหนาๆตันๆจั่งซี้เลยค่ะ ประกันตำหนิประกัน พร้อมกินเก่งค่ะ เบิ่งแม่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเบอร์ที่สองค่ะ ต่อไปเป็นสาวน้อยกำพร้าค่ะ ตัวนี้สาวน้อยกำพร้าเด้อค่ะ ตัวนี้แดง แดงเข้มค่ะ แดงเข้ม อายุประมาณห้าเดือนแล้วค่ะ แยกแม่โดนแล้วค่ะ บ่ฮ้องบ่หยังแล้ว สูงอาจจะประมาณร้อย ร้อยสิบเซนประมาณนี้ค่ะ ร้อยสิบถึงร้อยสิบห้าเซน แดงโบดค่ะ แดงโบดประกันตำหนิ เอาลูกเยอะ แดงโบดประกันตำหนิเด้อค่ะ เบิ่งอีกข้างหนึ่ง สีแดงดีค่ะ ตัวนี้เปิดไว้หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทได้งัวแดงไปเลี้ยงค่ะ เป็นงัวกำพร้าบ่ต้องป้อนนมบ่ต้องอิหยังเด้อค่ะ คือน้องยานมโดนแล้ว เนี่ยค่ะ น้องยานมโดนแล้วเด้อค่ะ เบอร์โทรติดต่อก็อยู่ด้านล่างเลยค่ะ ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้ มาเบิ่งรูปเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ เบอร์ต่อไปเบอร์ที่สามค่ะ เบอร์ที่สามค่ะ ตัวนี้เป็นแม่ท้องเด้อค่ะ แม่ท้องได้ประมาณสามเดือน แม่ท้องสามเดือนสูงประมาณร้อยสามสิบห้าเซนค่ะ ตัวนี้เป็นงัวแดงโบดค่ะ เป็นงัวดูกหมู งัวแดงโบดงัวดูกหมูค่ะ ประกันท้องนะค่ะ ประกันท้องประกันตำหนิ ตัวนี้เป็นงัวอ่างลึกๆค่ะ ตัวนี้เป็นลูกตัวที่สองในท้องนะค่ะ ลูกตัวที่สองในท้อง อย่างนู้นลูก เบิ่งกกหางก่อน เบิ่งด้านหน้าชัดๆค่ะ ผู้ใดมักงัวดูกหมูงัวอ่างลึกๆค่ะบ่เน้นสูง เลี้ยงง่ายค่ะฮู้ๆตัวนี้เปิดราคาไว้สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท เบิ่งท้องค่ะ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทเด้อค่ะ เชื่องเชื่องฮู้ๆค่ะ ประกันตำหนิทุกอย่างประกันถกถอน ซี่โครงด้วนสุดหนาแหวหางดอกประกันให้ค่ะ เดี๋ยวสิย่างให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งท่าย่าง เนี่ยค่ะ ผู้ใดมักเลี้ยงงัวดูกหมูค่ะงัวหมู่นี้จ่อยบ่เป็น สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทได้งัวท้องไปรุ่นค่ะ ท้องสามเดือนแล้วท้องโคมโตเด้อค่ะ กกหางเบิ่งด้านท้ายค่ะ โอเคค่ะ ผู้ใดสนใจก็เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง เจ็ด สาม ห้า สอง หนึ่ง ไอ ดี ไลน์กับเบอร์นี้เลยค่ะ งัวอยู่บ้านหนองคูขาด ตำบลหนองคูขาด อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามค่ะ ขอมาเลือกมาเบิ่งมาชมได้ค่ะ มีหลายตัวให้เลือกเลยค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ